เปิดเรตติ้งลมพัดผ่านดาวตอนล่าสุดฮีลใจในวันที่อกหักค่ะ บอกเลยว่ามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบสำหรับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวของทางช่องเจ็ดที่นำแสดงโดยอ้ำพัชราภา ติ๊กเจษฎาพรและเข้มหัสวี พร้อมด้วยนักแสดงสุดเซอร์ไพรส์อย่างมิวสุภาษิตซึ่งก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตแห่ถกเถียงกันสนั่นในโลกโซเชียลว่าทำไมยิ่งฉายเรตติ้งยิ่งลดน้อยลง ล่าสุดทางอินสตาแกรมของช่องเจ็ดเผยว่าฮีลใจในวันที่อกหัก แฮชแท็กลมพัดผ่านดาว อี พี สิบแปด ด้วยเรตติ้ง สองจุดสี่ ทั่วประเทศค่ะ จันหน้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ทรงวัดทำใจรอ ถ้าหนูดาวเป็นคู่กันหนูดาวจะกลับมาค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตนั้นแห่คอมเมนต์บางคนก็วิเคราะห์เรตติ้งที่น้อยลงเรื่อยๆ